ค่ะ
โรคอะไรคะ
โรคอิจฉาตาร้อนคือ
โรคอิจฉาตาร้อน มันเป็นยังไง
โอ้ยลำบากมากนะคะเป็นโรคนี้
เป็นยังไง
เห็นคนอื่นได้ดีไม่ได้เลยนะคะ ตามันจะเหลียกจะส้นขึ้นมาเลยค่ะ ร้อนฟุบๆและมันมีโรคอื่นพ่วงมาด้วย
โรคอะไรครับ
โรคเว้าพื้นคนค่ะ
เป็นยากบ่โรคว่าพื้นคนเนี่ย
โอ้ยสัวเสียเว้าพื้นคนได้ยากขึ้นยังเนี่ยต้อง
อาการเป็นยังไงเนี่ย
มันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก่อน
เดี๋ยวให้หยังเนาะบัดนี้
เอ้าย่านเขาได้ยินนั่นดิ
โธ่
ตัวจริงสวยแบบนี้เลย ไม่ได้แต่งรูปเลย ไม่ได้ปรับอะไรเลย ตาคางจมูกปากแก้ม ไม่ทำอะไรเลย สวยเองสวยแบบนี้จริงๆ original เลย ไม่ได้แต่งเลยจริงๆ
No calls? I understand. No text? I understand. No time for me? I understand. But when you see me with someone else, I hope you understand.